เริ่มเริ่มมันออกมาแล้ว
ข้าวนึ๊กงาหอมแต่หอ หอมกว่าถึงงาเขาตำขายก่อนน่ะ เนาะ
มันสด
งามที่เขาตำขายไปจีกินขึ้นจี้น่ะ เจ้าลากก็ซื้อมา แต่ว่าเจ้าลองกินดู นี่งาอย่างดีอ่ะเนี่ย สุดยอดเลย งานนี้สุดยอดเลย โอ้ย
หมาลอกกระปุน
เอาไม่ต่ำในโคกได้กะบีม
พอแล้ว ไปตับยังมาติด
หันเป็นเนี่ยเหนียวเหนียวเราเป็นที่เจียงไฮ้เป็น
เออนี่ก็เหมาะแล้ว
เนี่ยน้อยๆเหนียวเหนียวแล้วเป็นจะปั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะขายนะ
อืมอืมกับปั้นได้แล้วนี่เขากับปั้นได้แล้ว
อันน้อยๆเป็นลูกเต๋าเนี่ย
อืม
เนี่ยเป็นลูกเต๋าขายเนี่ย
อืมอืมอืมเนี่ยได้ที่เขาเนี่ย
ขายกี่อันเห็นไหมฮะเออสิบบาทสามบาทแป้งแป้งนะ
อืม ของเขาทำนิ่มกันนี่พอยังมาพอนี่อืม
นะ
เดี๋ยวไปได้กินฮะ อืมเขา
เหนียวกระล้ำนะมันต่ำ
อืมเขาทำนิ่ม
เดี๋ยวขอให้แม่นิ้วเลย
เขาอ่อนเขาซ้ำนิ่มยังมาพอนี่เหมาะจะตายนี่อืม
นะ
อืมนี่ มันมันน่ะอืม อืม อืม อืมอืมอืม อืม
กินหึงเลยอ่ะ
อืม
ได้กินเลยเนาะ
อืม น่ากินอ่ะ
โอ้ยตัวจะเขาแล้ว
อืม
น่ากินขนาดเลย
อืม ต้องเป็นแล้วเลย
งาอย่างดี งาอย่างดี